กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องแต่เศร้าแต่เสียวเลยพี่น้องมาหาเห็ดกับ น้องสาวหลาเนาะแล้วก็น้องกิกกี้พี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
แต่สิได้เห็ดหยังเห็ดหยังก็เอาเบิดเนาะ
สบายดีป้าลุง
แม่นเฮ็ดยัง
เห็นเห็ดหยังก็เอาไปเลาะไป เลาะไป เอาเฮ้ย
อุ้ยเฮ็ด
เฮ้ยเห็ดเห็ดคอน
เฮ็ดสีขาวด้วยเนาะ
เห็ดคอนได้เห็ดคอนพี่น้องเอ้ย้
โอ ย
อืมโธ่
มันมีหอยนั่น
เห็ดขอนเก็บเอาเลย
โอ้ยมาไปเท่ากัน
น้องไอ้แซลมอน
ว้ายมาพอได้นะ ได้เห็ดขอนพี่น้องเก็บเอาเห็ดขอนนี่แหละเมื่อแกง อันนี้เอิ้นว่าเห็ดขาวเนาะมันอยู่ตามคอนติ๋วพี่น้องเอ้ย อันนี้มันอยู่ในตอติ๋ว
แม่มันเออโตติ้วแม่นหักติ้วมันออกมาทาง
อยู่ตามตอติ้ว เห็ดอันนี้ก็แกงแซ่บด้วยพี่น้อง เอาทุกอย่าง ในเขามาป่าแล้วต้องเอาทุกอย่าง <laughs> ไม่ต้องเมื่อเสียเถียว เมื่อไรอย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ โอ้เต็มมือน้องสาลาพอ
ประเทศอร่อยนะ
อืม
ตัวมันน่ะยังขาวนะ
กิกกี้
ขอพูดหน่อยเลยปะ
กิกกี้ก็มานำพี่น้องเลย
ใช่เสียกระตา
ไปเลาะเลาะไปต่อ มาสามคน เลาะไปต่อเห็นเห็ดยังก็เอา
ช้ามานอนถ่าย
เข้าป่าแต่เศร้าแต่เสียวเลยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินบรรยากาศหาอยู่หากินกันแบบนี้แหละ ตามป่าตามโคก ออกทงไห่ไปทงหน้าแล้วก็เข้าป่าคือเก่า ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อรอลุ้นนำกันว่า เฮาสิได้เท่านี้บ่หรือว่าสิได้ต่อไปหรือว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะ หาทุกเฮ็ดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะ เฮ็ดผึ่งบ่มีบ่เนาะเลาะไปเบิ่ง อันนี้คือวิธีหาเห็ดปวก เขี่ยขี้ดินออก เขี่ยใบตองออกเถื่อแบบเห็นพ้นนะพี่น้อง เห็ดบ้านคำ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดหยังก็เอาเนาะไปนั่งย่างนั่งกิ๊กกี้
มาได้น้อยเฮ็ดมาหน่อย
เห็ดหยัง
เฮ็ดเฮ็ดขาวไปเก็บไปเก็บ
โอ้ยเห็ดขาวเลย เห็ดคอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่อยู่ในตอ อยู่ในตอยังนอน
ต้องมาแก้ไหนได้
โอ้ยมันแก่แล้วบ่เอากระยาอันนี้นะ
ปะไปเบิ่งคนใหม่
โอ้ยแต่มันอ่อนบ่มาเอาเนาะ
อืม
แต่มันสาด เสียดายเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอะไรพี่น้องเฮ็ดนี่นะแม่นบ่นี่นะนี่นี่นี่
ว้าว
เห็ดขาวปะลุง
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วเห็ดคอนนะพี่น้องเอ้ย อย่าพาน้องกิกกี้ให้เช้าเขาก่อน เก็บเก็บน้องกิกกี้เก็บปาโธ
ยังอ่อนๆอยู่เลยได้ไหม
มีแต่ยังอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะนี่นี่แกงกำลังแสบเลยนี่
พี่น้อง ดีแกงแซ่บ สดน้ำมันห่อน
อืม บ่ได้อย่างหนึ่งเขาก็เอาอย่างหนึ่งเนาะ
แม่
ตั้งใจก็ว่าสิมาหาเบิ่งเฮ็ดผึ่งเฮ็ดหยังน้ำพี่น้องเอ้ย
ผึ่งยังหมอ
แต่ก็มาเห็นเห็ดคอนก็เอาเห็ดคอนเข้าไป แล้วเก็บให้เบิดเลย อุ้ยดอกกำลังอ่อนกำลังแกงแสบเลยนี่
เฮ็ดผึ่งยังหมอเนาะ
อืม แม่นบ่น่ะ
แม่นอุ้ยเฮ็ดเฮ็ดบดใหญ่ได้หาเรา
อืม
อืม
ยังอ่อน
มีทั้งเห็ดอันบดมีทั้งเห็ดขาว
นี่
โอ้ยมันจะดอกงามๆมันอ่อนเลยพี่น้อง เอาใส่นั่งกิ๊กกี้ นี่ ใกล้สิพอแกงแล้วแหละพี่น้องเลย เลาะไปอีก
แม่อุบน้ำคลอง
จัก เบิ่งดูเลย พาลงเบิ่งดูค่ะเห็นเห็ดปัวกันนี่สะ ฝนตกแต่หึงเลย
ปลา
บ่มีดอกเนาะ
อืม
ปากกลับขึ้น
ครับครับ
เลาะไปอีก เลาะไปเรื่อยๆมาลุ่นมาส้มน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสุดท้ายแล้ว เฮาสิได้ยังนี่ อย่าพากดขามกดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผักเบิ่งผักส้มหน่อยเด้อพี่น้อง ผักเบิ่งผักส้มผักให้กำลังใจน้องนัดเข้ามาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
เฮ็ดได้เหมือนกัน
เลาะไปเรื่อยๆมากับแม่ปุ่งคือสิมานจะดอกเนาะ ว่ามาสามกับมาสี่ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ประมาณจะได้แกล้งสิน้องบ่อด
<laughs>
เมื่อกี้แค่เอาเห็ดปวกแค่ เราไปทำงานเราไปไหวมาแล้ว
แม่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดยังร้อย
มาเก็บเฮ็ดอีกนี่เอามาสุกพอดี
โอ้
ของข้าน้ำได้
เห็นอีกแล้วป้าลุง
เอาไป
ของข้าน้ำ
เก็บเอาเลย
เห็นอีกแล้ว
อื ม
เห็ดงามๆเลย
ได้เฮ็ดอันนี้แหละ
จะได้ไล่เตะไปได้หนิเนาะเอาเมื่อสุกจะแสบได้สุกใส่งาขาว
อืมได้หลายเติบแล้ว สุกกระเสบแกงกระเสบคือกัน
แม่ มันยังอ่อน
เฮ็ดคอนนี่แล้วแสบนะ
เห็ดยังโบเก่
เฮ็ดอย่างอื่นกับบ่ค่อยมักปานใด
ไป ย่างต่อ นี่นี่
ไม่ใช่ ป้าเห็นอีกแล้วพี่น้อง
หาอะไรก่อน
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
เข้าใจ
ป้าลุงเห็นอีกแล้ว
เห็นแล้วป้าลุงนะ
อืมน้องกิกกี้เก็บเอาอีกลอย
ว้า โอ้ ย
อืมให้กิกกี้เก็บเอาพี่น้องเลย มันอีกแล้วคือสิลายแท้
คือมานพี่น้อง
แม่นคือมานแท้
ว่าสิได้กระตาเป่าเมื่อไรได้
<laughs>
เซ็ตแท้ๆว่า
คิดว่าจะได้กระตาเป่าเมื่อวะสัน
แม่ปุ๊กบ่ได้กินยังแล้วว่ามาหาเฮ็ดหายังกับบ่ได้กินนี่พอมาเพาะเฮ็ดพี่น้อง
<laughs> ยังสิไปเรื่อยๆได้พี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เมื่อได้นี่ มาเบิ่งมาส้มน้องกันเด้อบ่แม่นว่าเฮาสิได้เต็มกระตาเพราะว่าพี่น้อง
มาได้นะวางนาอีก
เฮาก็เว้าไปก่อนอีกแล้ว <laughs> เว้าไปก่อนอีกแล้วนี่
ไปเก็บ
อ้าว เห็นอีกแล้วบ่
งามมะลิ
อ้ายเห็นอีกแล้ว พี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ เฮ็ดเฮ็ดจ้าพี่น้อง เก็บเอาอีกเลย โอ
ยังอ่อนๆเลย
้มาเลยน้องกิกกี้นี่
ยังอ่อนๆเลยป้าลุง
ยังอ่อนๆเลยปลาลูกมาสั่น อ่อนๆเลยพี่น้องเลยยังอ่อนๆไปเลาะต่อไปอีก
ก็ไปสอบกันได้
ยังไม่ได้เมื่อเด้อพี่น้อง ยังเลาะไปเรื่อยๆโอ้ยกล่องก็คือสั่นๆเนาะ โอ้ย ว้ายน้ำเกาะ จะเป็นสาดเสียงกาห้องสนั่น กาก็ห้องสนั่นเลย เลาะไปเรื่อยๆเบิ่งเฮ็ดยังก็เอา
โอ้ ป้าลุงมาอีกแล้ว
อ้า เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วน้องกิกกี้วะ ปลาลุงมาอีกแล้วสัน ไล่เอาในลามาจ้ะนะ กิกกี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วกิกกี้ เก็บเอาเลยป้าจะเป็นงาม
งามมะลิเนาะ
อืม
โอ
น้องกิก้กี้มาเด้อ โอ้ย มาเจ้าก็จะเป็นควงค่ะ
จากมาไผ่ มา
แม่ได้บริแมนมาอะไรจะมาอะไร
หาซะ
อืม หลายเติบเลยพี่น้องอ้าโธกิกกี้
อืม อ้าว ขาว หาเฮ็ดซอยปอขาวกัน
<laughs> ไปหลอกไปเรื่อยๆ ผู้เละหลอกไปทางผู้เละ
ปักจุดจะโดนก็เป็นตาดีเลย
กี่ตาดีเด้อ ผลมานคือยัง
เราความถุงเนาะ เห็นต้นไหน
ความห้องไปอีกแล้วโอ้ย
เก่า
พี่น้อง บ้านนี้ก็สิได้กลับตาบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อเสียเมื่อเลยพี่น้อง เฮ็ดน่ะมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆพอดีแกงพอดีแกง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดขอนพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดขอนแซ่บๆมีแต่ดอกงามๆใบดอกงามๆใหญ่ๆเลย ใส่กัน แกงใส่ผักติ๋วเนาะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง พี่น้องบ้านโนนสูงบ่มีผักติ๋วพี่น้องเอ้ยแต่บ้านเฮาน่ะงามงามมีแต่ยอดใหญ่ๆเต็มไปเบิดพอ
เก็บเอาไปใส่แกงเห็ด
ไปเมื่อกิกกี้ พี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดได้พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้อง สบายด
สบายดีี